วันนี้เราจะมาพาทุกท่านมาทำดองขิงขิงดองดองขิงขิงดองนะครับผม
เป็นยังไง
มีวิธีการทำยังไงแล้วก็ขั้นตอนยังไงไปชมเลยครับนี่ ต้องเตรียมก็คือขิงนะครับ จะเอาแก่หรืออ่อนก็ได้นะครับ
ขิงอ่อน เดี๋ยวเราจะปอกเปลือก แล้วก็หั่น ใส่
ใส่น้ำตาลทรายใส่สักประมาณนึง
เกลือด้วยมันแน่น
ประมาณ1ช้อนชา
บ้าเลย
แล้วก็มีน้ำส้มนะครับนี่ ตวงใส่ช้อนหน่อยก็ได้นะครับสัก2ช้อน
2 ช้อน 3 ช้อน
3ช้อน ประมาณ3ช้อนนะครับผมเป็นส่วนผสมที่เราต้องสามารถชิมได้นะครับผมแล้วก็ใส่น้ำเปร่าลงไปนะครับ
น้ำนิด
อันนี้น้ำเปร่า3มีการตวงเกิดขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นมาครับผมนำน้ำมาต้มนะครับผมเคี่ยวไฟนี่สวย ในระหว่างที่เคี่ยวไฟนะฮะเราก็คนนิดหน่อยนะครับผม ทำไมไม่ใส่น้ำเยอะๆ
เดี๋ยวน้ำมันจะออกเดี๋ยวน้ำขิงจะออก
อ๋อเดี๋ยวน้ำขิงจะออกด้วยนะครับผม เคี่ยวไฟอ่อนไหมครับหรือว่าเต็มที่เลย
กลาง
ไฟกลางๆนะครับ
แค่เอาร้อยมันเย็นก่อนค่ะ
โอ้น้ำจะใสอย่างนี้เลยนะครับผมนี่พอมันได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟไว้นะครับผมรอให้มันเย็นนะครับ นี
เดี๋ยวค่อยมาใส่ขิงนะคะ
่ใสติ่งหนิ่งครับผม
เอาน้ำเกลือใส่นิดหน่อยเดี๋ยวหั่นขิงหน่อย
ถัดจากนั้นนะครับผมเรามีน้ำเปล่านะครับผมแล้วก็ <laughs> มีขิงครับผมนี่พร้อมที่จะหั่นนะครับนี่ฮะมือหั่นอันดับหนึ่งของ ขิงเราต้องปอกเปลือกนะครับผมนี่มือวางอันดับหนึ่งในการปอกเปลือกขิงนะครับ
ไม่ต้องมาถ่ายเราเลย
เราจะ แซะ
เถียงกันอยู่เลย
เข้าไปหลืบซ้ายหลืบขวาหลืบหน้าหลืบหลังครับผมนี่ค่อยๆทำไปนะครับผม บางคนบอกว่าทำไมขิงมันขาวสะอาดอย่างนี้มาหรือเปล่าถ้ามันขิงอ่อนก็จะขาวมานะครับบางทีก็จะดำมา คัดขิง การหั่นนะครับผมนี่ เราเลือกเป็นแว่นเลยนะที่จะเป็นกลมๆก็แล้วแต่นะครับผม แต่นี้เอาตามทาง ขนาดของขิงไปนะครับผมเป็นยาวๆเป็นแว่นๆบางๆนะครับผม จะขนาดไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับผมมิล2มิล3มิล ขึ้นอยู่กับขนาดของขิงนะครับ ผมมือหั่นระดับหนึ่งของคลิปนี้ แล้วก็นี่ก็มือวางในการขัดขิงครับผม
เต้าเลยใต้ไปเลย
เศร้าแล้ว ใช่
อาย
อาย
มือหั่นขิงอาย
เศร้าแล้ว
เต้าได้แล้ว
คือถ้าคลิปนี้ออกไปนะครับผมจะต้องมีคนดูอีก3 ล้านวิวนะครับผม ก็มือหั่นขิงเราเลยอายครับรู้สึกอาย ตั้งแต่คลิปทำมานี่30 วิวยังไม่ได้3 ล้านวิว กูตายกันว่าเดียวเลย3 ล้านวิว เร็วๆนี้ครับผมนี่คลิปนี้ จะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจในการทำขิงดองของดิง ก็เราจะหั่นขิงไปสักระยะหนึ่งนะ หั่นขิงเสร็จแล้วนี่เราจะเตรียมน้ำเปล่าไว้นี่ไว้แช่ จกมาครับเนี่ยซุ่มนี่ ที่เราใส่เกลือไว้เมื่อกี้นะครับ เมื่อเราใส่มาให้มันเต็มนะครับผมน้ำก็จะอยู่อย่างนี้นะแช่น้ำไว้ก่อนนะ แช่น้ำเกลือไว้ล้างนะครับทีนี้เราก็จะเอาจากน้ำเกลือเนี่ย
ล้างล้าง ล้าง ล้าง
นินออกนะครับผม รินออก นินออกแล้วค่อยไปใส่ น้ำที่เราต้มไว้นะครับ
เอาไว้
ตอนนี้ปัญหาคือน้ำตาลติดกระทะ
โอ้ย
เราต้องคนมันนะครับผมคนนิดหน่อยแล้วก็ทำให้มันเย็นนะก่อนที่เราจะไป
ติดเตา
เอาขิงลงนะครับ
น้ำเย็นก่อนตัวน้ำทิ้งละลาย
ให้น้ำมันเย็นก่อน ถัดจากนั้นมาเรามายินน้ำออกนะครับผมเนี่ย
นะคะ
ให้มันออกเป็น แฉะๆนิดนึงนะฮะรินน้ำออก
น้ำออกแล้วนะคะ เอาใส่ในโหล
แล้วเราก็ หยิบ ขิงที่เราจะดองนะ นี่ เตรียมขวดโหลสวยๆมาใส่เลยนะครับผมนี่ เรียงสวยๆไปเลยนะครับผม จากขิง ที่เป็น
ทำไม่เยอะ
หั่นบางๆสวยๆงามๆสีน้ำตาลอ่อนๆสีเหลืองแซมๆนี่เราจับใส่ขวดโหลไว้นะครับผมสวยๆงามๆตามท้องเรื่องเลยนะครับ นี่ฮะประณีตเอานะครับ เราอยากให้มัน เป็นอีท่าไหนก็เอาไปนะครับผม จัดไปเรื่อยๆเลยอันนี้ขิงกิโลนึงนะครับผมเนี่ยขิง1 กิโลเราได้เยอะนะ เยอะเลยนะครับ ขวดโหลนี่ก็
ไม่พอเดี๋ยวใส่อีก
ไม่พอแน่นอนครับผม
เดี๋ยวขวดใหม่มาใส่
โอเค
ใส่นิดหน่อยก่อนเดี๋ยวเอาขวดใหม่มาใส่อีก
ครับผมใส่แล้วเสร็จอย่างนี้เราก็ทำอะไรต่อครับผม
น้ำที่ต้มมันเย็นแล้วก็ใส่
น้ำที่ต้มเย็นๆแล้วเราพักไว้นะนี่ พักไว้ให้เย็นแล้วเสร็จแล้วก็เราก็ จัดการ เทลงไหมครับผม นี่ค่อยๆเทครับผม จะเห็นว่าเป็นสี สวยๆเลยนะ นี่อุ้ย มันจะไหลรวงไหลรวงลงไปครับผมนี่ ค่อยๆหยินลงไปนะครับผม นะฮะนี่เอาทำไมใส่ซอยน้อยจัง
เดี๋ยว
เราใส่ประมาณไหนครับผม
น้ำขิงมันออกโอ้ยมันห่อนอยู่นี่วะตายละ
นี่ อ๋อ ป้าก็จะให้มันอุ่นมากนะให้มันเย็นๆเลยเพราะว่ามันจะทำให้ขิงเราลวกนะครับ ไม่สวยแล้วเราใส่ประมาณ
เดี๋ยวมันจะเต็ม
เอาขิงใส่อีกนะครับ เราเหลือพื้นที่ไว้ให้น้ำนะครับผมนี่กดลงไปนิดนึง ให้มอดเข้าไปในน้ำในนี้นะ นี่ครับระดับของน้ำขิง แล้วน้ำของขิงมันจะออกมาอีกทีนะ นี้เราก็จะ
ปิดฝา
ปิดฝานะครับผมแล้วเราก็จะไปตั้งเวลาไว้อันนี้จะไว้กี่วันนะครับผม
ประมาณ 3-4 วัน
3-4 วัน
อย่างช้า 5-6 วัน
อย่างช้า 5-6 วันนะครับผม นี่นะครับผม จากนั้นเราก็ปิดฝาครับผมนี่ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมซึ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 ม นี่ เราจะได้ ขิงดองที่ดองมาแล้วนะนี่คือวันที่1นะครับ ส่วนวันสุดท้ายนะครับผมซื้อ หอมหอมพามพึม นี่ก็ ไม่เกิดสีนะครับผม แต่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่คือวันสุดท้ายแล้วนะวันที่7แล้วนะวันนี้เรา มันมีสีไม่เกิดครับผม ก็คลายความสงสัยไปได้เลยวันนี้ผมไปถามเขามานะว่าทำไมของเราไม่เป็นสีเลยนี่5 วันเข้าไปแล้ว เขาบอกว่าอ๋อต้องใส่สีครับสีผสมอาหาร <laughs> เป็นนั้นว่า ขิงดองเราเสร็จแล้วครับผมทีนี้เราจะมาชิมดูนะว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงนะครับผม เรามาเปิดชิมกันนะครับผมนี่ ขิงดองของเราเสร็จแล้วครับผมเป็นสีนี้นะไม่ใช่สีชมพูครับผมอย่างที่คิดเลยนะครับเราเปิดดูกันว่าจะรสชาติเป็นไงนะครับผม เป็นไงล่ะสภาพสวยงามไหมพี่น้องนี่ แล้วเราก็มา ชิมดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับผม ซิม ว้าวสวยงามครับผม กลิ่นหอมนะผมใส่แมสอยู่ได้กลิ่นเลย เดี๋ยวผมอนุญาตนะครับผม โอ้ย ใช้ได้เลยครับผม รสชาติเผ็ดนะเผ็ดนำแล้วก็ มีหวานมีเปรี้ยวนะแล้วก็ อร่อยอร่อยบอกไม่ถูกเลยนะครับ ต้องชิมอีกชิ้นหนึ่งเพื่อความการันตีว่าอร่อยจริง แต่ผมเลือกชิ้นนี้นะเล็กๆนิดนึง จะออก ไม่เปรี้ยวนะแต่มันเผ็ดนำแล้วก็ หวานหวานนิดนึงนะครับผม หวานเผ็ด แต่เปรี้ยวนี่มาเหมือนกับมาจากนิดนึงดู พอดีเลยครับผมลงตัวนะครับผม เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับผมนี่การทำขิงดองนะจากคนทำไม่เป็นเลยก็สามารถทำได้นะครับผม จากคลิปที่ผ่านมาก็ไปย้อนดูได้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ